สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนนะครับที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ นะครับการถ้าพูดถึงเรื่องโจทย์ปัญหาเด็กๆอาจจะ เบื่อๆหน่อยใช่ไหมลูกเพราะมันต้องเขียนเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ต้องอ่านเยอะนะครับแต่ว่ามันทำให้เราสามารถสร้างจินตนาการสำหรับ การเขียนรูปภาพเพื่ออ้างอิงจากโจทย์ปัญหาได้จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะขออนุญาตนะครับใช้สื่อ นะครับจากสสวทนะครับมาร่วมสอนนะครับโดยจะให้เด็กๆดูสื่อนะครับหลังจากดูสื่อเสร็จแล้วคุณครูก็จะพาอธิบายนะครับวิธีการทำแบบฝึกหัดของเราต่อนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเด็กๆเตรียมอุปกรณ์นะครับก็คือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับขึ้นมารอเลยนะครับ เตรียมดินสอยางลบไว้รอคุณครูเลยวันนี้คุณครูจะพาเรียนรู้นะครับโดยเราจะใช้แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับหน้า 158 นะครับเป็นต้นนะครับจนถึงหน้า 160 นะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเด็กๆก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะนักเรียน ในคลิปนี้นะคะ เราจะนำความรู้เกี่ยวกับเศษส่วนมาใช้การแก้โจทย์ปัญหา การบวกและโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับเศษส่วนกันค่ะ โดยเรามีจุดประสงค์ก็คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันได้นะคะนักเรียน ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนการหาผลบวกและการหาผลลบเศษส่วนกันก่อนเลยนะคะ จากโจทย์ เศษ3ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนลองช่วยครูหาคำตอบสิคะ นักเรียนได้คำตอบแล้วหรือยังเอ่ย เราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราสามารถหาคำตอบได้โดยการนำตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า เศษ3ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ3บวกเศษ4ส่วนคือ8คงเดิม ผลบวกที่ได้คือเศษ7ส่วน8ดังนั้นเศษ3ส่วน8บวกด้วยเศษ4ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับเศษ7ส่วน8ค่ะ แล้วโจทย์ข้อนี้ล่ะคะ เศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะนักเรียน เราสามารถหาผลลบของเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8ได้อย่างไรคะ เราสามารถหาผลลบได้โดยการนำตัวเศษมาลบกันตัวส่วนคงเดิมใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นเราจะได้ว่าเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8เท่ากับเศษ7ลบด้วยเศษ2ส่วนด้วย8ค่ะนักเรียน ผลลบที่ได้คือเศษ5ส่วน8ดังนั้นเศษ7ส่วน8ลบด้วยเศษ2ส่วน8เท่ากับเศษ5ส่วน8ค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียน แม่ทำนมเย็นโดยผสมนมเศษ6ส่วน8ลิตร และน้ำแดงเศษ1ส่วน8ลิตร แม่ได้นมเย็นกี่ลิตรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ได้นมเย็นกี่ลิตร และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือแม่ทำนมเย็นโดยผสมนมเศษ6ส่วน8ลิตรและน้ำแดงเศษ1ส่วน8ลิตรใช่ไหมคะ เราจะเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดได้อย่างไรคะนักเรียน เราจะเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดได้โดยการแบ่งรูปสี่เหลี่ยม1หน่วยออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ เราต้องแบ่งออกเป็น8ส่วนเท่าๆกัน เนื่องจาก ตัวตั้งและตัวบวกของเรามีส่วนเป็น8นะคะนักเรียน เราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็น8ส่วนเท่าๆกัน เราจะแสดงผสมนมเศษ6ส่วน8ลิตรได้อย่างไรคะ เราแสดงได้โดยการระบายสี6ส่วนจากทั้งหมด8ส่วน และเราจะเพิ่มน้ำแดงอีกเศษ1ส่วน8ลิตรได้อย่างไรคะ เราเพิ่มได้โดยการระบายสีเพิ่มอีก1ส่วนจากทั้งหมด8ส่วนเพื่อแสดงเศษ1ส่วน8ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบของโจทย์ข้อนี้ได้โดยการนำเศษ6ส่วน8บวกด้วยเศษ1ส่วน8ดังนั้นเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือเศษ6ส่วน8บวกด้วยเศษ1ส่วน8เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูการเขียนแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียน วิธีทำ นมเศษ6ส่วน8ลิตร ผสมน้ำแดงเศษ1ส่วน8ลิตร เราจะได้นมเย็นเศษ6ส่วน8บวกเศษ1ส่วน8หาผลบวกได้โดยการนำเศษ6บวกกับเศษ1จะได้เศษ7ตัวส่วนคือ8คงเดิม ดังนั้นเราจะได้นมเย็นคือเศษ7ส่วน8ลิตรใช่ไหมคะนักเรียน แล้วเราสามารถสรุปคำตอบได้อย่างไรคะ เราสามารถสรุปคำตอบได้ว่า แม่ได้นมเย็นเศษ7ส่วน8ลิตรค่ะ เอ๊ะแล้วคำตอบที่เราได้ว่าแม่ได้นมเย็นเศษ7ส่วน8ลิตรเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่คะนักเรียน เรามาลองพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากนมเย็นที่แม่ทำได้คือเศษ7ส่วน8ลิตรมากกว่านมที่แม่ผสมไปคือเศษ6ส่วน8ลิตร ดังนั้นเศษ7ส่วน8เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ป้ามีริบบิ้นยาว1เมตร ตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตรเหลือริบบิ้นกี่เมตร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคือเหลือริบบิ้นกี่เมตร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือ ป้ามีริบบิ้นยาว1เมตรตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตร เอ๊ะแล้วริบบิ้น1เมตรที่ป้ามีเราจะต้องแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะเราจะแบ่งริบบิ้น1เมตรเป็น10ส่วนเท่าๆกันเนื่องจากป้าจะต้องนำไปตัดทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตร ซึ่งเราจะได้ว่าริบบิ้นยาว1เมตรหรือเศษ10ส่วน10เมตรค่ะ เราสามารถเขียนแสดงแนวคิดได้โดย แบ่งรูปสี่เหลี่ยมเป็น10ส่วนเท่าๆกัน ระบายสี10ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน เพื่อแสดงเศษ10ส่วน10เมตร และเราจะต้องนำออก7ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน คือกากบาทออกเศษ7ส่วน10ค่ะ ดังนั้นเราสามารถหาคำตอบได้โดย นำเศษ10ส่วน10ลบด้วยเศษ7ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูวิธีทำกันนะคะ ป้ามีริบบิ้น1เมตรหรือเศษ10ส่วน10เมตร ตัดไปทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตร เหลือริบบิ้นเศษ10ส่วน10ลบด้วยเศษ7ส่วน10เท่ากับเศษ3ส่วน10เมตร เราสามารถสรุปคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน เราสามารถสรุปคำตอบได้ว่าเหลือริบบิ้นเศษ3ส่วน10เมตร เอ๊ะแล้วคำตอบที่เราได้ว่าเหลือริบบิ้นเศษ3ส่วน10เมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากเรานำริบบิ้นที่เหลือเศษ3ส่วน10เมตร รวมกับริบบิ้นที่ใช้ทำดอกไม้ประดิษฐ์เศษ7ส่วน10เมตรจะเท่ากับเศษ10ส่วน10เมตรหรือเท่ากับ1เมตร ดังนั้นเศษ3ส่วน10เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ออมสินเดินทางเป็นระยะทางเศษ2ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินทางเป็นระยะทางเศษ5ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินทางได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามคือ แก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร แล้วสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกคือ ออมสินเดินได้ระยะทางเศษ2ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินเป็นระยะทางเศษ5ส่วน10กิโลเมตร เราจะมาเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดกันนะคะนักเรียน โดยเริ่มจาก ระยะทางที่ออมสินเดินได้ เราจะแบ่งเป็น10ส่วนเท่าๆกัน จากนั้นระบายสี2ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน เพื่อแสดงเศษ2ส่วน10และระยะทางที่แก้วตาเดินได้คือเศษ5ส่วน10ดังนั้นเราจะต้องระบายสี5ส่วนจากทั้งหมด10ส่วนค่ะ เราจากแผนภาพนะคะ เราจะหาว่าแก้วตาเดินได้มากกว่าออมสินเท่าไหร่ คือเราต้องหาส่วนที่ต่างกัน ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้โดยการนำระยะทางที่แก้วตาเดินได้ลบด้วยระยะทางที่ออมสินเดินได้ค่ะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์คือ เศษ5ส่วน10ลบด้วยเศษ2ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เรามาดูวิธีทำกันนะคะนักเรียน แก้วตาเดินไประยะทางเศษ5ส่วน10กิโลเมตร ออมสินเดินไประยะทางเศษ2ส่วน10กิโลเมตร แก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินกี่กิโลเมตร หาคำตอบได้โดยการนำเศษ5ส่วน10ลบด้วยเศษ2ส่วน10ผลลบที่ได้คือเศษ3ส่วน10กิโลเมตร ดังนั้นเราจะได้ว่าแก้วตาเดินได้ระยะทางมากกว่าออมสินเศษ3ส่วน10กิโลเมตร คำตอบที่เราได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ เนื่องจากถ้านำระยะทางที่ออมสินเดินได้เศษ2ส่วน10กิโลเมตร รวมกับระยะทางที่แก้วตาเดินได้มากกว่าออมสินเศษ3ส่วน10กิโลเมตรจะเท่ากับเศษ5ส่วน10กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่แก้วตาเดินได้ ดังนั้นเศษ3ส่วน10เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะนักเรียน สุดท้ายแล้วเราจะต้องตรวจสอบคำตอบ อาจจะตรวจสอบความสมเหตุสมผล หรือตรวจสอบความถูกต้องก็ได้ค่ะนักเรียน ดังนั้นเราก็จะได้ว่าการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบคำตอบค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวก และการแก้โจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับเศษส่วนไปแล้วนะคะนักเรียน คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ หลังจากที่เราได้รับชมคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมลูก ทีนี้เราก็จะมาลองทำแบบฝึกหัดนะครับ คุณครูก็จะพาอ่านนะครับ แล้วก็จะพาให้เด็กๆลองได้เขียนและวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่าโจทย์ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการบวกหรือการลบ แล้วเรามีวิธีหาคำตอบยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแต่คุณครูจะไม่บอกทั้งหมดนะลูก คุณครูจะบอกแค่ว่าพาอ่านโจทย์แล้วก็บอกแค่ว่าส่วนไหนมีความสำคัญยังไงแค่นั้นเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองสักข้อเดี๋ยวครูจะพาทดลองที่ข้อ1นะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบนะครับ ครูจะให้เด็กๆเป็นคนหาคำตอบเองนะครับ มาดูกันนะลูก ระยะทางนะครับ จากบ้านใบบัวถึงโรงเรียนนะครับ เศษ10ส่วน10กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียน6ส่วน10กิโลเมตร ระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงโรงเรียนน้อยกว่าใบบัวถึงโรงเรียนเท่าไหร่ เมื่อมีการเปรียบเทียบอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราแบ่งเลย อันนี้นะครับคือสิ่งที่ โจทย์บอกใช่ไหมครับ ส่วนสิ่งที่อยากรู้คือระยะทางจากบ้านแก้วตานะครับถึงโรงเรียนน้อยกว่าบ้านใบบัวถึงโรงเรียนเท่าไหร่ใช่ไหมลูก เพราะบ้านใบบัวตั้ง10ส่วน10แต่มันแก้วตา10แสดงว่าเป็นการอะไรครับ เมื่อมีการเปรียบเทียบอันหนึ่ง10อันหนึ่งเดิน10อันหนึ่งเดิน6มีการเปรียบเทียบกันแบบนี้ว่าไกลกว่ากันเท่าไหร่ก็คือทำไงลูกง่ายๆเลยก็คือการลบกันนั่นเองนะครับ เราก็ต้องเอามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนก็คืออะไรลูก10ใช่ไหมครับ ต้องเอาตัวมากขึ้นก่อน10ส่วน10ลบด้วยเศษ6ส่วน10เท่ากับสี่เหลี่ยม ที่เหลือให้เด็กๆหาวิธีทำเอาเองนะครับ แล้วก็เติมคำตอบลงไปให้คุณครูด้วยนะครับ อย่าลืมนะทีนี้มาดูอีกข้อต่อไป คุณครูก็จะพาอ่านเช่นเคย เดี๋ยวข้อนี้ให้เด็กๆวิเคราะห์กันเอาเองดีกว่าว่ามันเป็นการบวกหรือการลบนะครับคุณครูขอไปหน้าถัดไปดีกว่า มาดูกันนะครับ ให้เรารู้ก่อนนะครับ ในตะกร้าผลไม้มีฝรั่งเศษ3ส่วน5กิโลกรัม มีมะม่วง1ส่วน5กิโลกรัม ในตะกร้ามีฝรั่งและมะม่วงกี่กิโลกรัม สิ่งที่เขารู้ก็คือว่า ในตะกร้าเนี่ยมีผล ในตะกร้าผลไม้มีฝรั่งใช่ไหมลูกและมะม่วงกี่กิโลกรัม มีฝรั่งเศษ3/5มีมะม่วง1/5เขาในมันทั้งสองอย่างเนี่ยลูกอยู่ในตะกร้าเดียวกันใช่ไหมครับเขาเลยถามกันมาว่า อ่ะ อันนี้โจทย์ถามนะลูกนะนี่โจทย์ถามนะครับโจทย์ถาม มีบนมีล่างโจทย์ถาม นำมาเขียนให้ถูกที่ด้วย นะครับ อ๋อขออภัย นะครับนำมาเขียนให้ถูกที่นะครับใส่โจทย์ถามนะครับในตะกร้ามีผลไม้ ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกคือตรงนี้ครับ สองอย่างนี้ก็คือ ในตะกร้าผลไม้มีฝรั่งเศษ3/5และมีมะม่วงเศษ1/5เด็กๆก็นำมาเขียนในสิ่งที่ โจทย์บอกใช่ไหมครับทีนี้ นะครับ ประโยคสัญลักษณ์ รู้หรือยังลูกเขาถามถึงผลไม้ทั้งหมดก็คือทั้งสองอย่างนี้เอามาทำอะไรกันรวมกันแสดงว่าต้องเป็นการ อะไรครับการบวกแน่เลยเราก็ใส่ไปเลยเขียนประโยคสัญลักษณ์ เศษ3/5บวกด้วย เศษ1/5เท่ากับ สี่เหลี่ยม นะครับเขียนสวยๆนะลูกคุณครูจะไม่สวยต้องขออภัยด้วยคุณครูใช้เมาส์เขียนนะครับคุณครูไม่มีปากกานี่นะครับ ง่ายมากเลยแค่มองก็รู้เลยจะไม่รู้ว่าคำตอบคืออะไรนะครับทำมาให้สมบูรณ์ด้วยนะครับง่ายๆเองข้อนี้นะครับ ส่วนข้อนี้ครับ มาดูหน้า160อันนี้ยิ่งง่ายเลยลูกไม่ต้องเขียนโจทย์บอกโจทย์ถามแล้วให้เด็กๆอ่านโจทย์เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วหาวิธีคำตอบมาตอบให้คุณครูเลยเอามาลองดูสักหนึ่งข้อก่อน แม่มีน้ำผลไม้ ใน กล่องเนี่ย8เศษ8/12 ลิตรเทโอ้ยมีอยู่8นะลูกเทใส่แก้ว เศษ2/12 ลิตรเหลือน้ำผลไม้ในกล่องเท่าไหร่โอ้แบบนี้ง่ายเลยครับเป็นอะไรครับลูก มีอยู่8ครับ ใช้ไป2เหลือเท่าไหร่แสดงว่านี่ถ้าใช้ไปก็ต้องเป็นการ ลบนั่นเองนะครับเด็กๆก็เขียนเลย เศษ8/12ลบ2/12เท่ากับ สี่เหลี่ยมแบบนี้เองนะครับเรียบร้อย เห็นก็แสดงวิธีหาคำตอบให้คุณครูเลยง่ายไหมครับง่ายมากเลยข้อนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตอบมาด้วย2ข้อนะครับทั้งหมดนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำในวันนี้นะครับหากเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังงงอยู่นะครับก็โทรมาสอบถามคุณครูได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเด็กๆก็ลงมือทำได้เลยนะครับใครไม่เข้าใจก็โทรมาหาคุณครูเลยนะครับครูก็จะได้ตอบอย่างทันท่วงทีนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับเด็กๆคนไหนที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพให้คุณครูส่งงานด้วยนะครับคุณครูก็จะได้ทำการตรวจสอบและให้คะแนนนะครับ สำหรับวันนี้ก็เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปบ๊ายบาย